Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังหมู่บ้านภาสุข บ้านสวยออกแบบสไตล์โมเดิร์นการเดินทางที่สะดวกสบายบนถนนบ้านบึงบ้านค่าย และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญอาทิเช่นเทสโก้โลตัสบ้านบึง บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์บ้านบึงและแหล่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ขนาดพื้นที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังหมู่บ้านภาสุข โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามทางเข้าโลตัสบ้านบึง ขับตรงไปบนถนนสถาวรประมาณ เก้าจุดสอง กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกประมาณ หกร้อย เมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวา และขับตรงไปประมาณ เก้าสิบสาม เมตร บ้านจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.